สวัสดีครับเทรดเดอร์ทุกท่านนะฮะ เจอกันอีกแล้วกับช่องแท่งเทียนเศรษฐีนะฮะ อันนี้อยู่ในหัวข้อรีวิวออเดอร์นะฮะ อยู่ในคู่ของ GU นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการเทรด30 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน H4 ก่อนว่าเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะ ไม่ต้องพูดมากเนาะ time frame H4 เนี่ยเขาเป็นเทรนขาลงนะครับ คือว่าตรงเนี้ยเราไม่ได้เข้าใน time frame ของโครงสร้างใหญ่ ทีนี้เราก็มาย่อยเข้าใน time frame ของโครงสร้างเล็กก็คือว่าไปตามเทรนใหญ่เนาะเราไปดูใน time frame 30 นาทีนะครับ ไปดูใน time frame 30 นาที สังเกตไหมครับว่าที่ผมตี BOS CHoCH เนี่ยผมจะทำเป็นสีเขียว แต่ว่าใน time frame ใหญ่เนี่ยผมจะทำเป็นแบบนี้เห็นไหมสีเทาๆ คือผมจะทำไว้สังเกตนะครับว่าโครงสร้างย่อยกับโครงสร้างหลักเนี่ยรองกับหลักเนี่ยจะได้สังเกตง่ายๆ อย่างเงี้ยนะครับ คือโครงสร้างตรงเนี้ยผมใน time frame H4 ผมก็รออยู่รอเขาเข้ามาซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เนี่ยพอโครงสร้างเล็กอ่ะเขาลงไปเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆผมก็เลยเมื่อวานเนี้ยประมาณ2 ทุ่มนะฮะก็เลยลองเข้าออเดอร์ดูนะครับใน time frame M30 มันมี2โซนนะครับ มีโซนนี้กับโซนนี้นะครับ เป็นโซนที่ pending ได้ผมก็เลย pending อันนี้ก็เลยเข้าแบบเข้าตามราคาณปัจจุบันไปเลยนะครับ ไม่ได้รอ confirm นะฮะก็พอมาเจอก็เข้าตรงนี้เลย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะว่าราคาเข้ากับราคา TP เนี่ยนะครับ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าทำไมถึงตัดสินใจเข้าออเดอร์ เพราะว่ามันเป็นโครงสร้าง อันนี้คือเป็นตัวอย่างเนอะเผื่อว่าใครอยากเล่นเร็ว จะเร็วไหมอ่ะใจคนไม่เท่ากันด้วยเนอะอย่างเนี้ยผมเข้าเมื่อวานแล้วก็มา TP วันเนี้ยเนี่ยประมาณไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ประมาณ 11 โมงหรือเที่ยงนี่แหละ มาโดน TP นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาให้ดู เดี๋ยวลองไปดูใน time frame 5 นาทีซิว่าถ้าเรารอ confirm เราจะได้เข้าไหม เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าเป็นการ confirm ใช่ไหม ถ้าเป็นการ confirm นี่เหมือนกับ ก็มีอยู่นะ ก็มีอยู่นะครับ ก็มีอยู่ <coughs> อันนี้สาย confirmation ก็โอเคก็มีอยู่นะครับ มีอยู่อย่างนี้สำหรับคนที่เรียนก็สามารถที่จะเข้าออเดอร์ได้นะครับในจากการ confirm นะครับ แต่ว่าผมจะมารีวิวให้ดูในลักษณะที่ผมเข้าแล้วกัน ผมดูว่าโซนนี้มัน pending ได้ ส่วนโซนที่จะ pending ได้หรือ pending ไม่ได้เนี่ย คนที่เรียนก็จะรู้อันนี้ก็ยกประโยชน์ให้นะครับผมก็ขอสงวนสิทธิ์ไว้กับคนที่ลงคอร์สนะครับผม โอเค แล้วก็ลงมานะครับ TP ที่ตรง order block ของตรงนี้เลยก็เก็บ TP ไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยที่ให้ดูรูปเมื่อกี้เนี่ยมันมี EN โดน EN ไประยะเดียวกับที่ตอนนี้ TP แล้ว EN โดน เดี๋ยวไปลองไปดู EN กันว่า มันเป็นอย่างไรเผื่อว่าทุกคนจะเข้าทันนะครับ เผื่อมันจะ confirm อีกรอบหนึ่ง EN ลองมาดูใน time frame H4 ก่อน เนี่ยผมวางแผนไว้ เดี๋ยวลบออก มันมี 2 โซนนะครับ EN แล้วมันมี liquidity ในแบบนี้ในแบบ trend line คือคนเรียนก็จะได้รู้อีก พอมันเข้ามาปุ๊บ แล้วพอดีว่ามันมี confirm ผมก็เลยเข้าไปเดี๋ยวนะ ใน time frame 5 นาที เห็นไหมฮะ time frame 5 นาทีเขามีการ confirm เห็นไหมครับ แล้วก็แหกไปโซนนี้ครับเขามีการทำลายโครงสร้างเห็นไหมเป็นการทำลายโครงสร้าง นี่เราเข้าออเดอร์ตรงนี้ก็หวังจะให้ลงมานะครับ แต่ว่าก็แหกไป1นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ น่าจะโดนไป300กว่าเหรียญ แต่ว่า GU ก็มาฮิวใจไว้นะครับ 2,000 เหรียญนะครับ ประมาณนั้น โอเค ก็เดี๋ยวถ้าเขามี confirm อะไรก็คงจะยังเข้าอยู่นะครับ คงจะยังเข้าอยู่ เพราะว่ายังไม่หลุดโซน ก็ยังมีอยู่2โซนนะครับ ยังไงมันก็เป็นเทรนขาลงอยู่ ก็นั่นแหละฮะ ก็จะเฝ้าดูนะครับ ฉันรอเธออยู่ประมาณนี้ ทองคำนี่ผมโพสต์ไปในเพจนะ ผมโพสต์ไปในเพจว่าโซนนี้น่าสนใจ แต่ว่าตอนนี้เขายังทิ้งไว้กลางทางอยู่ ยังไม่รอมารับนะฮะสาเหตุนะครับ สาเหตุที่ผมรอด้านบนคืออะไรรู้ไหม เพราะว่าเขายังมาไม่ถึงโซนครับ ยังมาไม่ถึงโซน แล้วก็ทำ liquidity ไว้ เดี๋ยวย่อยให้ดูให้เห็นทำ liquidity ไว้นะครับ เนี่ยมี2โซนที่เป็น liquidity ผมคิดว่าเขาจะขึ้นไปปุ๊บแล้ว sweep ลงแน่นอนเลยนะแต่อาจจะมีเด้งบ้างอ่ะ ผมไม่แน่ใจว่าจะเด้งมากเด้งน้อยนี้แล้วก็บริหารเอา เพราะว่าตอนเนี้ยมันอยู่ในรูปแบบของ sideway หลักๆเลยอ่ะมันยังถูกเทรนขาขึ้นอ่ะคุมอยู่ จริงๆแล้วอ่ะ H4 มันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ แต่เหมือนมันจะลง ผมก็เชียร์ลงเหมือนกัน คือมันก็เลยแบบว่าเราก็เลยแบบไม่ค่อยกล้าย่ำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปเก็บเอา time frame เล็กๆเอา แล้วก็เล่นตามระยะ order block ที่มันเข้า order block นี้ปิด order block ตรงข้ามหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเข้าในฝั่งที่มันเป็นเทรนน่ะ เราก็ยังสามารถกล้าถือหน่อยอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่มันมาจาก demand ที่ time frame ใหญ่กว่า เราก็ยังถือหน่อยอะไรอย่างเงี้ย กล้าถือหน่อย อย่างเช่นที่ผมเข้าไปเนี่ย โหแบบเยอะเลยนะที่ผมเก็บสั้นเนี่ย เล็กๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย อันเนี้ยขึ้นไป เดี๋ยวย่อยให้ดู ช่วงที่เขาลงมาขึ้นผมก็เก็บ1 ต่อ 1เห็นไหมพอเวลาลงผมเห็นว่ามันเป็นเทรนมา ผมก็เก็บยาวหน่อย พอตรงนี้เป็น demand ของ time frame ใหญ่พอมันขึ้นไปผมก็เก็บยาวหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยพอเป็นช่วงขึ้นมาแล้วผมก็เก็บยาวเหมือนกับดีนะที่เก็บอันนี้ให้ดูไปแล้วเนาะที่ว่าผมถ้าผมไม่ปิดผมก็โดน SL เนี่ยอันนี้ให้ดูไปแล้ว ก็ประมาณนี้แหละก็เก็บไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ โอเคก็จบการรีวิวมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้ดู EN กับทองคำนิดๆหน่อยๆนะฮะสำหรับคนที่สนใจเรียนนะครับตอนนี้ยังได้ 5,900 อยู่นะครับแล้วก็จะขอแจ้งจากคนที่ลงทะเบียนมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแพลตฟอร์มการเรียนนิดนึงตอนแรกผมตั้งใจจะให้เรียนใน YouTube ไปแหละแล้วก็ จะดูได้เฉพาะคนที่สมัครลงมาอะไรเงี้ยมันจะมีอีเมลเฉพาะอีเมลแต่ทีนี้ว่าผมมาเช็คดูอีกทีแบบรอบด้านแล้วว่ามันยังมีจุดรั่วอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจเปิดเป็นกลุ่มปิดอยู่ในเพจอะเพจแท่งเทียนเศรษฐีที่เรา inbox กันมานั่นแหละครับแล้วเดี๋ยวก็พอถึงเวลาเดี๋ยวโพสต์มันจะโพสต์ผมตั้งใจประมาณตี 5ของวันอาทิตย์อะตี 5ของวันที่30อะ มันจะโพสต์นะครับมันจะโพสต์อัตโนมัติแล้วก็เรียนกันให้ฉ่ำไปเลย นะครับก็ ใครสมัครมาก็เดี๋ยวผมจะเชิญเข้ากลุ่มนะครับแล้วก็มันก็สามารถแชทได้อะไรได้อยู่ในนั้นเลยไงผมเลยคิดว่ามันน่าจะดีกว่านะครับก็แจ้งประมาณนี้นะฮะอดใจรอนิดนึงนะฮะวันอาทิตย์นี้ตี 5นี่ดูได้ละครับเดี๋ยวคลิปจะออนละ มีหลายคลิปเหมือนกันแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยผมมีคลิปสุดท้ายแบบพาย้อนหลังไปเทรดอะไรเงี้ย พาคำนวณพาวิเคราะห์ดูว่าโซนไหนอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งแต่ที่เรียนมาผมจะพาเทรดเลยจะพาดูพาย้อนกราฟไปนะครับเราเวลาอยู่หน้างานเราจะได้มองภาพออกอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคขอจบคลิปประมาณนี้นะครับมีคำถามมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมฝากไปกดติดตามเพจแท่งเทียนเศรษฐีด้วยนะครับบางทีผมมีอะไรที่นิดๆหน่อยๆอ่ะผมก็จะโพสต์ในนั้นแหละโพสต์ใน reel บ้างโพสต์ใน เป็นคลิปเล็กๆหรือว่าเป็นโพสต์เล็กๆอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยได้มาอัด YouTube นะครับ YouTube ก็จะทำแต่พวกให้ความรู้หรือว่ามันรีวิวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ฝากไปกดติดตามกันหน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ